สวัสดีครับทุกคนครับก็ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Big Motor Sale นะครับ 2022 นะฮะก็เราอยู่กันที่บูธ Yamaha นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีเปิดรถอีกหนึ่ง Edition นะครับเป็น Edition ล่าสุดนะครับโมเดลนี้เป็นโมเดลที่พิเศษมากๆนะครับเพราะว่ามีแค่ 400 คันในโลกเท่านั้น แล้วก็มีขายเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ
รถรุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถที่ผูกพันมาอย่างยาวนานกับ Yamaha
3 2 1ไปเลยว้าว และนี่คือ Yamaha SR400 Limited Edition
ปีนี้เป็นปี 2022 เป็นปีครบรอบ 44 ปีที่ SR กำเนิดขึ้นมาบนแผ่นดิน
ราคาอยู่ที่ 309,000 บาทครับผม และนี่คือ Yamaha SR400 Limited Edition
ข้างหลังของผมนะครับก็นี่เลยนะครับเจ้า SR 400 นะครับเป็น Limited Edition นะที่ฉลองครบรอบ 44 ปีนะ ตั้งแต่ผลิตรุ่น SR มาเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับความพิเศษของคันนี้เนี่ย คือตัวสีถังเนี่ยเหมือนกับคันแรกที่ทำออกมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีออก black glow นะครับก็คือสีดำทองนะครับดูสวยรวมไปถึงตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1 สูบนะครับ 400 cc นะครับนี่คือความเป็นเสน่ห์ของ SR 400 เลยนะครับคันนี้เรามาดูเพจทางด้านขวานะครับ มีการ run number นะครับ มีการ run number 400 คันนะครับ ไม่ซ้ำกันรวมไปถึง ความพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ในส่วนของตัวเฟรมเนี่ยก็จะเป็น เลข 3 ตัวท้ายนะครับ ที่เหมือนกับตัว plate ด้วยนะครับ ก็อย่างเช่น 222 ตัวเฟรมรถคันนี้ก็จะเป็น 222 เหมือนกัน นี่คือความพิเศษรวมไปถึงสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้เนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัว box set สุดพรีเมียมนะ เป็นไฟแช็กนะครับ SR 400 พร้อมพวงกุญแจเนี่ยให้ไปด้วย สำหรับราคานะครับ SR 400 Limited Edition ที่มีเพียง 400 คันในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 309,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ด้วยความที่เป็น Limited แล้วก็ความพิเศษของตัวรถคันนี้แล้วเนี่ย คุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับสาย SR 400 บอกเลยว่าสูบเดียวต้องลองนะครับ คันนี้ต้องมีสะสมกับของมันต้องมีในคันนี้แน่นอนฮะ